ใจเต้นเมื่อเห็น แม่แม่ มายืน
ยืนทำไม
มายืนมายืน แบงค์ร้อยก็ให้คนนั้น
คนไหน
แบงค์พันเราให้คนนี้
โอ้โห
ห้าร้อยก็ให้คนนั้น
โอ้โห
ห้าพันก็ให้คนนี้ว้ายผมยังไม่ได้สักยี่สิบ
โอ้โหยังไม่ได้นะ
ยังไม่ได้เลย
อาด้านโน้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 นทางเข้าโน้นทางเข้าโน้นทางฉากโน้น
แล้ว
กราบขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่บอยกับดาวร้ายน้องแชมป์ของเราเลยครับ
ผมนอนไม่หลับหัวใจมันก็สับกระส่ายหลับตาฝันไปใจหายมาลายทุกคืน พอลืมตาใจเต้นเมื่อเห็นแม่แม่มายืน มายืนมายืน แบงค์ร้อยก็ให้คนนั้น
คนไหน
แบงค์พันก็ให้คน
โอ้โหเยอะ
ห้าร้อยก็ให้คนนั้น
อือ
ห้าพันก็ให้คนนี้
ให้ยืมเปล่า
โอ้ ยโกงได้ยี่สิบ
ตอแหลเนี่ยกูเห็นมึงได้แบงค์ร้อยตั้งสองใบมีแบงค์ยี่สิบด้วย
แล้ว
อือคนเยอะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะแม่ ไม่อยากเข้าเลยครับเนี่ย